เหลืออีกแค่ 10 วัน นักแสดงสาวตื่นเต้นนับถอยหลังเตรียมวิวาห์ไฮโซดัง ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวคนล่าสุดแล้วค่ะสำหรับนักแสดงสาวแอริน ยุกตะทัต เพราะเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเธอได้ถูกแฟนหนุ่มไฮโซเบน เบญจะ ได้ทำการเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแต่งงานแล้ว หลังคบหาดูใจกันมานานกว่า 5 ปี ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติก โดยมีแก๊งเพื่อนสนิทร่วมทำเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ด้วย และจากวันนั้นจนถึงวันนี้ก็เหลือเวลาอีกเพียงแค่ 10 วัน จะถึงงานแต่งแล้ว ล่าสุดแอรินได้โพสต์ภาพพรีเวดดิ้งสุดเท่ออกมาให้ได้รับชมกันแล้ว โดยโพสต์นี้ระบุแคปชั่นว่า Official Countdown Start Now ที่ 10 Day หลังจากที่โพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปต่างมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีมากมายเช่น So happy for you น้องแอร์ ดีใจด้วยมากๆเลยแอร์ Congrats นะคะ ยินดีด้วยครับ